นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับ บรรยากาศครับตลาดนัดว.ค.ครับ ราชภัฏอยุธยานะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ของซื้อของกิน นี่เพื่อน อากาศร้อนมากครับเพื่อน อากาศร้อนมากครับบรรยากาศ ลูกค้าก็เงียบเหงานะฮะ ตลาด นัดประจำที่ราชภัฏจะมีเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อน ทุกอาทิตย์นะครับทุกเดือนนะเสาร์อาทิตย์ มันก็จะมีกลางแจ้งครับมีทั้งโดมมีทั้งอะไรครับ เพื่อน บางล็อกก็ไม่มานะฮะกว้างใหญ่ ถ่ายลง YouTube อ่ะ นะบรรยากาศตลาด ของซื้อของหาครับ เสาร์อาทิตย์ครับผมมีโอกาสก็มาเยี่ยมชมนะครับตลาดนัด ราชภัฏอยุธยา ขายดีนะครับ ของซื้อของหาอะไรครับผม โปรงสวยครับ
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
เป็นไงบ้างครับ
ขายดีป่ะ
วันนี้
ตายสนิท
<laughs>
รอเมนขึ้น
พี่สาวครับพี่สาวขายกระโปรงครับ
รอเมนขึ้นเผาทีละคนศาลาไม่ว่างเมนไม่ว่าง
<laughs>
เรียงคิวขึ้นเผา
ร้านพี่สาวครับขายกระโปรงครับผม มาชมนะครับเสาร์อาทิตย์มาเลือกซื้อเลือกหาครับผม ของหลายหลายอย่างหลายแนวครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านพี่สาว ลิงเหนือเสือใต้ ของซื้อของหาหลายครับผม ดูมุมกว้าง กว้างใหญ่ครับตลาด ครับเสื้อผ้าหน้าแพร่สวยๆเลยครับ ร้านพี่ชายครับ ขายเครื่องครัวสเตนเลส อากาศก็อบเอาครับร้อนมากเลยครับผม บรรยากาศ
เขา
หลายอย่างหลายแนวครับ ของซื้อของหา ปั่นไข่ลุงเกียรติขายดีนะครับเนี่ยขายดีมาก นะครับบรรยากาศ คลิปนี้ไม่นานครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจครับผมตลาดนัดราชภัฏอยุธยาครับฝากด้วยนะครับเด้อครับ